สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ จะพาเพื่อนๆมาดูการเปลี่ยนกระถางบอนสีพญาเศวตค่ะเพื่อนๆคะ นี่คือพญาเศวตค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาได้ประมาณสัก สามเดือนได้ละมั้ง น่าจะสามประมาณสามเดือนนะคะ เนี่ยไม่โตไปไหนมาไหนเลยอยู่ที่เดิม รู้สึกจะเล็กลงด้วยซ้ำไปใบทิ้งใบไปทีละใบสองใบจนเหลือแค่นี้จากกอโตๆนะคะ เนี่ยเป็นอะไรที่เลี้ยงยากค่ะ บอนสีพญาเศวตเห็นเพื่อนๆคุยกันอยู่ว่าพญาเศวตเลี้ยงยาก เราก็ไม่คิดว่าจะเลี้ยงยาก เราก็ลองเลี้ยงดูก็ยากจริงๆเหมือนเขาพูดกันค่ะ เนี่ยค่ะ เขาไม่โตนะคะ อยู่เท่าๆเดิมหดลงด้วยซ้ำเล็กลงด้วยค่ะเนี่ยใบเล็กลง หรือว่าเขาจะออกลูกใหม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูนะคะเพื่อนๆว่าเกิดจากอะไรทำไมเขาไม่ยอมโตไม่ยอมแตกกอค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเพราะเหตุใดวันนี้เราจะทำการรื้อพญาเศวตนะคะเพื่อนๆ ดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็รื้อกระถางแล้วก็จะเปลี่ยนดินด้วยค่ะ อาจจะเป็นเพราะกระถางใหญ่ไปหรือยังไงไม่ทราบ อันนี้กระถางเราก็ใหญ่ กระถางนี้ประมาณสิบนิ้วค่ะ กระถางสิบนิ้ว นี่ค่ะ พญาเศวตไม่โตต้องลองรื้อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆรื้อดูเลย เพราะว่าตอนซื้อมา เราเองก็ไม่ได้เป็นคนปลูกค่ะ เอามาเด็กๆเขาปลูกกันเอง ตอนนั้นเราไม่อยู่แล้วเด็กๆเขาเลยปลูก เราจะดูว่าเป็นเพราะอะไรทำไมเขาไม่โต อืม นี่ค่ะ รื้อรื้อรื้อใช้มือเลย ไม่ต้องใส่ถุงมือ ไม่ถนัดค่ะ นี่ค่ะ รากก็เยอะอยู่นะคะ แต่เหตุไฉนใหญ่ไม่โตเนาะ อ๋อ รากก็เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว จับมือหนึ่ง เราจะแยกเลยนะคะ อ๋อ เขามีกอเล็กๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกเขา เออ พอดีแหละ จะแยกเลย นี่ค่ะ นี่จะแยกลงกระถางเล็กนะคะ อันนี้จะแยกลงไปอีกกระถางหนึ่ง ส่วนตัวนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ กระถางนี้น่าจะใหญ่เกินไปเขาคงไม่ชอบค่ะเพื่อนๆ เห็นบางคนเขาบอกว่าพญาเศวตเลี้ยงยาก เพราะว่าถ้ากระถางใหญ่ไปเขาก็ไม่ยอมโต อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่า เราจะลองดูนะคะ วันนี้เราจะรื้อจากกระถางใหญ่ลงกระถางเล็กนะคะเพื่อนๆ แล้วจะดู แล้ว แล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมต่อไปว่าเขาจะโตเจริญเติบโตดีไหม จากการเปลี่ยนจากกระถางใหญ่มาเป็นกระถางเล็กนะคะ เนี่ยเรารื้อแล้วนะคะ เอาออกวางก่อนนะคะ อันนี้วางไว้ก่อน นี่ปลูกใหม่เลย โอ้รากก็เยอะๆค่ะ แต่เขาไม่โต อาจจะเป็นเพราะ ชื้นไปค่ะ เพราะว่ากระถางใหญ่ แล้วก็อมน้ำเยอะ ทำให้บอนชื้นไปเขาเลยไม่โตหรือเปล่า พญาเศวตอาจจะไม่ชอบความชื้นมาก เราจะลองเปลี่ยนดูนะคะ นี่กระถางเล็กปลูกกอเล็กลงแล้วกัน นี่นะคะ นี่เราเอาดินสูตรใบก้ามปูหมักของเรานี่แหละค่ะ ปลูกเลย นี่ค่ะ ใบก้ามปูหมักผสมกับ แกลบหมัก มูลวัวนะคะ ที่สวนเราใช้สูตรนี้ค่ะ ปลูกทุกอย่าง สูตรเดียวนี่เองค่ะ ต้นไม้ก็สวยดีนะคะ ใช้สูตรนี้ ก็มีกาบมะพร้าว สับบ้างเล็กน้อย แต่ใส่ไม่เยอะนะคะ กาบมะพร้าว นี่ค่ะ วางลงไป แล้วโตนะจ๊ะ เปลี่ยนกระถางให้แล้วนะจ๊ะ พญาเศวตต่อไปโตนะคะ นี่เอามือดีกว่า กระถางเล็กไป นี่ค่ะ เขาก็ต้นเขาก็ไม่ได้โทรมไม่ได้ รากเขาก็ไม่ได้ ดำได้อะไรรากก็สมบูรณ์แบบดี แต่เขาไม่โต อาจจะเป็นเพราะ กระถางใหญ่ไปนี่ละมั้ง คาดไว้นะคะ เดา เดาทุกสิ่งทุกอย่างคือการ ทดสอบทดลองค่ะเพื่อนๆค่ะ เราต้องเรียนรู้ ใจเขาบอนสีนี่ค่ะ เพราะว่า เราเพิ่งมาปลูกได้ เพิ่งแต่จะปีหนึ่งนี่แหละค่ะ แต่เราไม่ประสบปัญหาเรื่องบอนไม่โตเลย นี่เราเพิ่งมาเห็นต้นนี้ ต้นอื่นก็ ปรับปรุงดินใหม่ก็สวย แต่พญาเศวตเนี่ย ยังไม่เคยเปลี่ยนดินค่ะ มาแบบไหนก็แบบนั้น วันนี้เราเปลี่ยนดินแล้ว เราคาดว่า ไม่นานก็จะโตค่ะ คงจะเจริญเติบโตสวยงาม ไปตามกาลเวลา แน่เลย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนกระถาง ต้นเล็กใส่กระถางเล็ก เดี๋ยวต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่หน่อยแล้วเราต้องเอากระถางใหญ่กว่านี้ ต้นนี้ อันนี้น่าจะกระถางนี้น่าจะห้านิ้ว เราต้องเอาประมาณ แปดนิ้วค่ะ ใส่พอดี เดี๋ยวเราจะไปหากระถางแปดนิ้วนะคะ เพื่อนๆ ลองดูนะคะ ถ้าบอนสีของเพื่อนๆ ไม่เจริญเติบโต หรือแคระแกรน ลองรื้อกระถางดูเหมือนเรานะคะ อาจจะเป็นเพราะ ดินเขาชื้นไป บอนตัวนี้อาจจะไม่ชอบความชื้นจากดินเยอะๆนะคะ ลองมาเปลี่ยนมาใส่กระถางเล็กๆ แล้วก็มาลองดู ว่าเขาจะเติบโตดีไหม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน เดี๋ยววไล รักษ์พรรณไม้จะอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนดิน ว่าเขาจะเจริญเติบโตไปในทางใดค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ